Sunday Night คลิปนี้นะครับ พาไปดูกอง production กองหนึ่งนะครับ ที่ผมออกไปใช้งานจะเป็นการสัมภาษณ์ 1 คน 2 คน หรือว่าเป็นกลุ่ม 3-4 คนขึ้นไป ก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์ใน Sunday Night แบบนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลย คลิปนี้ขอเริ่มกันที่สัมภาษณ์ 1 คนกันก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ละเอียดหรือว่าอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ไปดูกันก่อนเลย กองที่จะให้ดูกันนะครับเป็นเซตสัมภาษณ์แบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ก็อาจจะอธิบายไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละคลิป คลิปนี้เนี่ยไปที่ กองปราบนะครับ ไปสัมภาษณ์ บิ๊กเต่านะครับ ในคลิปนี้เป็นการถ่ายแบบกล้อง 2 ตัวนะครับ ดูกันไปทีละ step เลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมของ setup ที่ วางไว้พร้อมถ่ายทำนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่ผมเลือกใช้ก็คือเป็น Feelworld รุ่น FW568 Pro นะครับ ตัวนี้ได้มาจากทางเทพกระเจ็ดนะครับ ราคา 3,000 ต้นๆเองนะครับ ถือว่าดีมาก แล้วก็ให้แสงสว่าง 1,200 nit ถือว่าเพียงพอมากๆ ทั้งการใช้งานนอกสถานที่ แล้วก็ใน indoor แบบนี้ แต่ก็ต้องแอบทดไว้ในใจนะครับ เนื่องจากว่าแสงสว่างเนี่ยมันปล่อยมามากกว่าปกติทำให้มอนิเตอร์แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะสว่าง bright มากกว่า แต่ว่าภาพหลังกล้องเนี่ยอาจจะต้องดูที่ตัวกล้องประกอบไปด้วยนะครับ ว่าแสงที่จากในกล้องกับตัวมอนิเตอร์เนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนก็อยากให้เฉลี่ยกัน แต่ถ้าเกิดว่าพอเฉลี่ยได้แล้วเนี่ยก็อาจจะทดไว้ในใจได้ว่าแสงสว่างจากมอนิเตอร์เนี่ยมันมากไปน้อยไปนะครับยังไงให้ดูควบคู่กันกับตัว LCD หลังกล้องด้วยนะครับผมใช้ Feelworld ตัวนี้นะครับราคาดีมากๆนะครับ 3,000 กว่า แต่ว่าติดอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะไม่มี touch screen นะครับถ้าเกิดคนที่แบบต้องการ setup adjust กดบ่อยๆตัวนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเข้าไปกดทีละจึกทีละจึกเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะครับถ้าเกิดอยากได้ตัวที่มันเป็น touch screen ก็ต้องดูรุ่นอื่นที่มากกว่านี้ราคาอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับก็ลองดูเป็นรุ่นๆไปนะครับตัวต่อไปเป็น wireless นะครับผมใช้ Hollyland Lark M2 นะครับรุ่นเป็นเม็ดกระดุมนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเจอข้างนอกเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็น wireless เม็ดกระดุมก็คือให้สันนิษฐานว่าเป็นรุ่นนี้นั่นเองครับตัว Lark M2 ตัวนี้ถือว่าผมชอบมากๆนะครับการติดการ อะไรต่างๆเนี่ยมันสะดวกมากๆ รุ่นอื่นเนี่ยหาเล็กเบากว่านี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ซุ้มเสียงที่ได้เนี่ยถือว่าใช้ได้ในราคาที่สมเหตุสมผลมากประมาณ 3,000 หรือ 4,000 กว่าบาทนะแล้วก็แยกเสียงเป็นสเตอริโอได้ ถ้าเกิดว่าใช้คนเดียวแบบถ่ายคนเดียวเงี้ยผมก็ติด 1 คนเปิดเป็น mono ไป ซุ้มเสียงมาดีเลยนะครับดีเลยคือโอเคมากๆ แล้วก็ผมปรับ volume ตรงสีเขียวนะครับเป็นแค่ระดับที่ 1 เพราะว่ามันจะ Input เสียงหรือว่า gain เสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมจะตั้งไว้แค่ 1 แล้วก็ไปปรับ volume จริงๆเนี่ยที่หลังกล้องอีกทีหนึ่งครับ ในรุ่นเนี่ย ในภาพเนี่ยผมใช้กล้อง Canon ครับแล้วก็ปรับเป็นแบบประมาณขีดนึงไม่ถึงขีดเลยด้วยซ้ำครับก็ลองดูว่าคนที่พูดเนี่ยเขาพูดเสียงดังเสียงเบาขนาดไหนก็เอามาประกอบกันอีกทีครับตัว Lark M2 ตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆใช้งานแบบว่า บ่อยมากๆครับอาจจะติดนิดนึงก็คือเรื่องของโลโก้ครับโลโก้ของ Hollyland อาจจะเด่นชัดหน่อยแต่ผมว่าก็ไม่ซีเรียสอะไรก็คือติดทุกคนเห็นไปเลยครับมันจะได้อยู่เป็นเหมือนแบบเป็นลายของกระดุมอะไรเงี้ยจะขี้เกียจไปแปะให้มันดำๆให้สงสัยอีกว่ามันคืออะไรนะครับก็ปล่อยมันเป็นลายไปเลยแล้วก็ติดตำแหน่งที่เป็นเหมือนกระดุมเนี่ยมันก็จะกลมกลืนแล้วก็เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดใครที่ซีเรียสเรื่องการติด wireless ที่มันมีโลโก้อันอื่นเนี่ยอย่างเช่นงานของดาราเซเลบอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะต้อง ซ่อนนิดหนึ่งครับซ่อนแบบพับเสื้อเอาผ้าพันคออะไรหลบนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูหรือว่าอาจจะเปลี่ยนรุ่นก็ได้นะครับมันมีรุ่นของ Hollyland Lark M2S ตัวนั้นก็คือสามารถหลบโลโก้ได้ก็อาจจะเลี่ยงไปใช้แบบนั้นแทนนะครับนี้เรื่องของ Wireless Microphone ตัวต่อมาเป็นขาตั้งกล้องวิดีโอนะครับตัวนี้คุ้มค่ามากๆแล้วก็ใช้บ่อยมากนะครับตัวนี้คือ Ulanzi Umbra Video 2 เป็น Travel Tripod นะครับจริงๆแล้วมันคือขาตั้งกล้องสำหรับท่องเที่ยวแต่ว่า มันประยุกต์ใช้กับงานที่ผมใช้เองได้เนี่ยมันค่อนข้างแบบลงตัวครับ หน้าที่แรกของมันเลยคือมันน้ำหนักเบามากแล้วก็ วัสดุอะไรเนี่ยมันโอเคครับโอเคกว่ารุ่นแรกด้วยซ้ำรุ่นแรกเนี่ยจะดูเป็นพลาสติกเยอะหน่อยอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะแต่ว่ามันก็ดู แข็งแรงทนทานครับตัวก้านจับผมจะติดอยู่อย่างเดียวสองอย่างละ ตัวก้านจับเนี่ยมันคลายปุ๊บมันจะหลุดเลยนะครับมันจะหลุดง่ายมากหลุดง่ายกว่าพวกขาตั้งกล้องที่มี handle pan แบบนี้นะครับอันนี้คือไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีตัวปรับระดับน้ำคือเวลาเราตั้งเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามัน balance กับ ระนาบไหมนะครับก็จะต้องมาเล็งดู หน้าจอที่ถ่ายเองเป็นระนาบแนวตั้งนะครับหรือว่าเปิดจากตัวกล้องช่วยอีกทีหนึ่งครับพวกเส้น grid ต่างๆตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันไม่มีระดับน้ำให้ก็เลยติดอยู่2ติดนะครับระดับน้ำไม่มีแล้วก็ตัว handle เนี่ยมันหลุดออกมาง่ายนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ประมาณแบบในการ ใช้ขาตั้งกล้องแบบท่องเที่ยวแบบนี้ผมมาประยุกต์ใช้งานแบบจริงจังเพราะว่ามันเล็กเบาแล้วก็ใช้งานเขาเรียกติดตั้งเนี่ยคนเดียว set up แพ็คอะไรเนี่ยคนเดียวมันก็เลยกลายว่ามันน่าจะแบบลงตัวสุดแล้วนะครับแล้วก็ยืดสูงสุดได้นะครับ pan เนี่ยเวลา pan หรือ tilt ครับตัว Umbra Video 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะต้อง คลายให้หมดนะครับมันไม่เหมือนพวกวิดีโอหรือพวกหัวน้ำมันที่มันจะต้องแบบ ปรับนิดนึงมันก็จะค่อยๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่ามีการ Custom ปรับความหนืดได้ ตัวนี้จะไม่มีปรับความหนืดก็คือต้องคลายให้หมดนะครับ แล้วก็ใช้งานจะ pan จะ tilt เนี่ยก็ต้องใช้บ่อยๆ ผมเริ่มใช้บ่อยก็จะเริ่มคุ้นแล้วว่าถ้าเกิดว่าตั้งนิ่งๆอยู่เนี่ยเราอยากคลายเพื่อจะทิวเนี่ยเราต้องน้ำหนักขนาดไหนนะครับพอดีว่าตัวกล้องที่ผมใช้เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้ balance ในการ pan หรือว่าการทิวขึ้นลงเนี่ยมันก็เลยดีขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องเบาๆยังไม่ได้ลองนะ ถ้าเกิดเป็นกล้องตัวเดี่ยวๆเบาๆแบบพวก Micro Four Thirds APS-C เนี่ยมันจะไหลแค่ไหนอันนี้ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวกล้องอ่ะมีน้ำหนักที่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ balance tilt pan อะไรได้สบายมากๆนะครับ ตัวนี้คือผมชอบและใช้ประจำแล้วก็หน้าที่ของมันคือผมจะเอาไว้เป็นตัวกลางเป็นตัว center นะครับที่ขยับไม่มากนะครับ ขยับน้อยที่สุดแหละ ถ้าเกิดจะปรับก็คือก็ประคองนิดๆหน่อยนะครับ ตัวนี้คือ แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ตัวเพจเสียดายเพจมันไม่ใช่ยูก้าที่เป็นใน ซีรีส์ของ Ulanzi หลาย ๆ ตัวของขาตั้งกล้องใช้นะครับ อันนี้เป็นเพจเป็นอาค่าตัวใหญ่ปกติก็อ่ะไม่เป็นไรก็ติดถาวรมาเลยนะ ติดคู่กับตัวกล้องหลัก คือตัวเนี้ยใช้กับขาตั้งตัวนี้ แล้วก็อยู่บน เป็นภาพกว้างแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะ set up แบบนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเพจขาเลยนะครับ ขาตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับพอดีว่าในห้องของที่ถ่ายสีแดงนั่นเกี้ลืมถ่ายมา ก็เลยเอาอีก รูปหนึ่งในอีกงานที่ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้คือ Ulanzi JJ06 นะครับ เป็นขาตั้ง เรียกว่ามี 2 รุ่นนะครับ คือ JJ05 อันนั้นจะเป็นเรื่องของภาพนิ่งครับ ตัวนี้เป็น JJ06 จะเป็นแบบแนว pan เป็นแบบหัววิดีโอนะครับ ก็เป็นขาตั้งที่มันหักได้นะ ตัวนี้ประโยชน์มันก็เยอะอยู่ แต่ว่าเราก็อาจจะใช้เลือกใช้ที่มันเฉพาะ แล้วก็ตัว adjust เนี่ยมันเยอะ ถ้าเกิดว่าลืมปลดลืมล็อก หรือว่าคลายไม่แน่นเนี่ย มันก็จะโยกนะ ก็เคยเจอเหมือนกัน ลืมปลดล็อกหรือว่าแล้วงานรีบๆอ่ะหาไม่เจอก็โยก <laughs> โยกอยู่พักหนึ่ง ก็ การใช้งานอาจจะต้องแบบใจเย็นๆ แล้วก็recheck อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มาตรฐานมั่นคงดีใช้ได้ ผมไว้ติดกับกล้องตัวที่แบบใช้ pan บ่อยๆ มีการ movement ซ้ายขวา tilt pan เยอะๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาใช้กับตัวนี้ หรือว่ากล้องที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเซตแรกเนี่ย ผมก็จะไว้ตัวนี้ครับ อย่างเช่นติดพวก 70-200 ขึ้นไปเนี่ย ผมก็มาไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะให้ feeling ที่ smooth กว่านะครับ ตัว JJ06 นี่ผมก็ เอามาใช้เป็นติดกับตัวกล้อง 2 ครับ ตัวนี้เนี่ยเบามากๆนะครับ สังเกตว่ามันเป็นลายคาร์บอนใช่ไหมใช่ มันเป็นขาตั้งแบบคาร์บอนนั่นเอง แล้วก็ให้ความสูงที่สูงอยู่นะครับ ความมั่นคงของตัวขาเนี่ยก็มีนะครับมีเยอะกว่าตัวแรกเมื่อสักครู่นี้ด้วย ตัววิดีโอ Ombra แบบตัวเนี้ยมั่นคงกว่าด้วยนะครับ ตัว JJ06 เนี่ยก็ถือว่ามั่นคงกว่า แต่ว่าพวก น็อตเนิร์ดแลเนี่ยผมมันหลุดแล้วนะ แปลกมาก หลุดหายด้วย เดี๋ยวต้องหามาเสริม ก็อาจจะต้องดูดีๆว่าใช้งานเขาไม่ต้องหนักมาก ถ้าเกิดใช้งานหนักเนี่ยก็ต้องมีการแบบดูแลหน่อยนะ เดือนนึงเนี่ยมาดูตัวกุญแจพวกน็อตอะไรเนี้ยมันจะมีคลายมีหลวมอยู่นะครับ ก็ ในชุดเนี่ยตรงด้ามจับ handle ก็จะมีสกรูมีไขควงมีน็อตอะไรประแจหกเหลี่ยมอะไรเงี้ยมาลองขันดู recheck กันทุกเดือนนะ อันนี้คือผมหลุดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าใช้งานบ่อยๆนะตัวนี้ก็ มีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมาก มีระดับน้ำด้วยนี่คือสะดวกมากๆนะครับ อันนี้คือเรื่องของขาตั้งกล้อง ตัวต่อไปเป็นเรื่องของกล้องแล้วนะครับ ตัวนี้คือเป็น Canon R6 Mark II นะครับ ผมติดกับ 70-200 แล้วก็ใส่กับ JJ06 ที่อยู่ด้านล่างนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานได้ดี แล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยก็ปกติ <laughs> ปกติ ผมถ่ายเป็น 4K 25 ถ่ายเป็น 4K 25 IPB Lite ก็จะได้ตัวไฟล์ 4K ที่คมชัด สไตล์ Canon แล้วก็เป็น 25p นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะถ่ายเป็น 4K 50 เนี่ยก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ crop อะไรก็ถือว่าใช้งานยืดหยุ่น ดีมากๆนะครับ ตัว Canon R6 Mark II ติดอะไรไหม ติดเรื่องการต่อจอนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อ HDMI out เนี่ยมันจะกักกักอะไรบางอย่างนะครับ จะไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้พอถ้าเกิดว่าต่อจอปุ๊บ ต้องการ record ด้วยเนี่ย หลังจอมันจะดับ อันนี้คือคนทำงาน production น่าจะทราบแล้วนะครับ ตัว Canon Series R6 เนี่ยมันจะไม่ปล่อยทั้งคู่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ มีเท่านี้นะครับ นี่ของตัวกล้อง 2 มาดูตัวกล้อง 1 บ้างก็คือตัวนี้ครับ เป็น Canon R5 Mark II นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยใช้เป็น กล้องหลัก กล้องกว้างหลักนะครับ เป็นตัว center เลย แล้วก็สามารถติดจอ HDMI ภายนอกเป็นมอนิเตอร์เนี่ย คราวนี้ record ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นซีรีส์5นะครับ เรียกว่า 5 ตัว Canon เนี่ยมันจะอธิบายยาวนะ เอาพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าอยากต่อจอนอกขึ้นไปเนี่ยให้เป็นซีรีส์5ขึ้นไปนะครับ ตัวอย่างเช่น R5 Mark II R5 ตัวแรกก็ได้นะครับ เป็น R3 เป็น R1 นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นเป็น Cinema เลย ถ้าเป็นซีรีส์หลังจากนั้นอย่างเช่น R6 R6 II หลังจากนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้นะครับ ยกเว้น R เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของซีรีส์ที่มีการจำกัดการปล่อยสัญญาณภาพ HDMI นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไร แล้วก็ Canon R5 Mark II ก็ถ่ายเป็น 420 10 บิต ที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้วก็เป็น 4K 25p มันมีเรื่องของ 4KU 4K ไฟล์ 4KU 4KU ไฟล์อีกนะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เพราะสอบถามกับ Specialist แล้ว มันแตกต่างกันอย่างเห็นเลยนะครับ ซึ่งที่ผมถ่ายวันนี้ก็เป็น 4KU ธรรมดาด้วยนะครับแหมภาพไปนิดหนึ่งมันจะไม่ค่อยคมนะครับ แต่ว่ามันก็ยืดหยุ่นในการ ถ่ายใช้งานความร้อน heat ขึ้นช้านะครับอาจจะไม่ขึ้นเลยเท่าที่ใช้มาที่ผมถ่ายเนี่ยที่เซตผิดไปก็ไม่ได้มีความร้อนไหลนะแต่เกิด setup ที่ผมต้องการเนี่ยมันมี heat ขึ้นมาประจำนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงกับตัดอะไรนะครับก็ใช้มันไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็น setup ของกล้องกว้างครับ R5 Mark II นะครับผมติดละนะครับติดละแล้วก็ใช้กับเลนส์ตัวนี้เป็น 24-70 f 2.8 นะครับ ชอบมากๆนะครับไม่เคยเอาออกจากกัน <laughs> ไม่เคยออกจากกันยกเว้นมันถูกสลับ ลักพาตัวไปเท่านั้นเองนะครับตัว 24-70 f 2.8 ถือว่าหนักมากนะครับ จนหนักผมชินน่ะแล้วพอเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวอื่นอย่างพวก 24-105 หรือแม้กระทั่ง 70-200 เข้าไปเนี่ยโอ้ยมันเบาคนละเรื่องเลยแต่ 24-70 นี่คือแบบแล้วใจที่สุดนะครับ ในเท่าที่มี อุปกรณ์อยู่นะครับ อันนี้คือเรื่องของกล้องตัวที่1นะครับ ต่อไปเรื่องของไฟนะครับไฟตัวนี้เรียกว่าไฟตัวที่1นะครับผมจะใช้แค่2ดวงไฟตัวแรกเนี่ยผมใช้ Ulanzi VL120BI นะครับตัวนี้เป็น Ulanzi ไฟ120 วัตต์แล้วก็ เป็น bicolor นะครับไม่ใช่เป็น RGB จริงๆผมอยากได้อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว200 วัตต์นะครับคือเป็นหน้าตาคล้ายๆเงี้ยอาจจะใหญ่หรือว่าบวมอ้วนนิดหนึ่งน้ำหนักขึ้นเยอะนิดหนึ่งตัว200 วัตต์เนี่ยจะประโยชน์ใช้งานจะยืดหยุ่นกว่าครับตัว120 วัตต์ผมก็โชคดีที่ว่าตัว ก่อนหน้านี้กล้อง Canon F ผมเป็น 2.8 ก็ยังพอยืดหยุ่นทำให้ไฟเนี่ยอาจจะไม่ได้บูต 100% ทุกงานนะครับถ้าเกิดว่าเป็น F4 เนี่ยอาจจะ 100% ทุกงานก็ได้นะครับตัวนี้ผมเปิดเพียงแค่ 40-50% นะครับ 47-50% แถวๆนี้ เควินตั้งเป็น 4,800 ผมจะชอบติดให้มันมีความเพี้ยนเล็กน้อยนะครับไม่ได้แบบกระทบกระถึงเนื้อผิวอะไรมากนะครับจะเป็นภาพรวมมันจะ ไม่เหมือนธรรมชาติมากนะครับก็ติดอม น้ำเงินนิดนึงนะครับก็ตั้งไว้ 4,800 ตัวไฟ เป็น Bowen Mount นะครับเพราะฉะนั้นใช้เมาส์เนี่ยที่เป็น softbox ที่เป็นมาตรฐานได้ในรูปเนี่ยก็คือผมใช้ LC P90 เป็น softbox ขนาด 90 เซนติเมตรของ Ulanzi นั่นแหละนะครับตัวนี้ก็คือแบบใหญ่สะใจแล้วก็แถมกริดมาให้ในตัวเลยครับ ราคาก็ 2,000 ต้นๆมั้งบางถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโปรอะไรอาจจะ 2,900 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้ได้แบบกว้างใหญ่สะใจครับตอนแรกไม่แน่ใจว่าใช้กับไฟตระกูล 120 วัตต์แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผลที่ออกมาก็คือมันก็โอเค soft นุ่มนวลผมใส่แค่ชั้นเดียวนะครับเพราะว่าไฟผมแค่ 120 วัตต์ก็คือแปะสีขาวๆข้างหน้าแล้วก็ติดกริดไม่ให้กระจายแสงแค่นั้นตัวนี้ผมก็โอ้สบายมากครับมันแค่ใหญ่ตัว softbox นั่นเองแต่ตัวไฟเนี่ยเล็กๆใส่กับพวกกระเป๋าที่ล้อลากเลื่อนที่เห็นในรูปอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือใช้คู่กันได้ไปงั้นเลยนะครับ แม่ต่อไปครับ ไฟตัวที่ 2 ตัวนี้ พอดีว่าอยู่ในเซตที่กระเป๋าเอาไปออกไปทำงานอยู่เรื่อยครับ ผมจะติด Tolifo ไว้ 2 ดวงก็คือ Tolifo PL 100 เป็น Bicolor แล้วก็ RGB นะครับ แต่ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้ RGB สักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันเป็นงานแบบค่อนข้างซีเรียสหรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้เป็นแบบแฟนตาซีอะไรขนาดนั้น ก็ไม่ได้ใช้ RGB อะไร เอา RGB ไปเปิดเป็น Bicolor ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย น้องๆเขาอยากได้เป็น Bicolor ก็อยากได้เป็น RGB เป็นดอกแฟนตาซีหน่อยก็เลย จัดตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ มีแค่ 2 ดวงจริงๆนะครับ ไม่ได้มีดวงอื่น ไม่ได้มี reflect อะไรเพิ่มด้วย เอาตัวไฟ Tolifo PL 100 RGB ทำเป็น backlight ไปเลยนะครับ ก็คือสาดแบบ เข้าผมเข้าหน้าเนี่ยเป็นสีไปเลยนะครับ ก็ตั้ง RGB ไว้เป็นประมาณส้มๆ แดงๆนะครับ ส้มเหลืองแดงแถวๆนี้นะครับ ภาพที่ได้ก็แฟนตาซีหน่อยๆ เพราะว่า backlight แทนที่จะเป็นขาวๆใช่ไหมมันก็เลยจะกลับกลายเป็นสีสันนิดหนึ่ง อันนี้ก็ แปลกตาดีนะครับ เดี๋ยวคลิปออกแล้วเดี๋ยวแชร์กันมาใน เพจอีกทีนะ ข้อดีก็คือมันมีแบตในตัวนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะคุยยาวแล้วก็เปิดประมาณ 30% ก็สุ่มเสี่ยงอยู่ว่ามันจะดับคาไหม เพราะว่ามีการเปิด setup อีกประมาณ 15 นาที 30 นาทีแล้ว ก็เลยจริงๆเสียบ AC ไว้นะครับ เป็นไฟอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟแบบ100 วัตต์เหมือนกันครับ ก็จะได้ไฟที่ ปล่อยเต็มนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนไม่อะไรนะครับ อันนี้คือตัวที่2ครับ ไฟตัวที่2ภาพรวมนะครับ ภาพรวมก็คือแบบนี้เลยนะครับ บิ๊กเต่าก็ให้นั่งนี้เลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ ไฟที่เป็น hair light แทนที่จะเป็นสีขาวนะครับ หรือว่าเป็นสีเป็น bicolor เนี่ย ผมก็ เปิดเป็น RGB ทำเป็นแบบสีสีนิดนึงครับ แล้วก็ไฟ แต่ว่าตอนถ่ายจริงเนี่ย ผมมีขยับไฟซ้ายขวานิดนึง ขึ้นลงซ้ายขวานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวแบบกับตัวที่ ตัวแบบที่ถ่ายจริงกับที่แบบถ่าย test เนี่ย มันจะคนละแบบกัน ทั้งเรื่องของสีผิว ตำแหน่งที่นั่ง ความสูงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการปรับตัวไฟหลักตัว main light นิดนึงนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องอาจจะไม่ได้ขยับอะไรละประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวกล้อง2เนี่ยอาจจะมีการขยับนิดนึง อย่างเช่นแบบว่าเราได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยคุยไปแล้วรู้สึกเราอึดอัดเนี่ยในภาพเนี่ยมันเพิ่งเริ่มครับ ผมก็จะถอยออกมาเยอะๆหน่อย ก็คือจะได้ภาพที่มีเดียมขึ้น เพราะว่าเราใช้ 70-200 ด้วย สามารถซูมแทงเข้าไปได้นะครับ ก็มีการขยับเปลี่ยนได้นะครับ ในเรื่องของ ตัวกล้องที่ 2 ตัวนี้ เป็นภาพจากมือถือนะ ไม่ใช่ภาพจากกล้องใหญ่ ผมก็จริงๆมันถูกย้อมสีไป จะดุดันนิดนึงนะ แต่ว่าระยะของตัว 70-200 มุมเมื่อสักครู่นี้ตัวกล้องที่2อ่ะก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้พอดูนั่งสัมภาษณ์ดูคุยสักพักเนี่ยรู้สึกว่าหันข้างเยอะไปหน่อย แล้วก็ อึดอัดไปหน่อยเนี่ยผมก็จะขยับกล้องตัว 70-200 เนี่ย ห่างออกมาหน่อยนึงแล้วก็เข้าใกล้กล้องหนึ่งนิดนึงเพื่อให้แบบหน้าไม่แบบหันข้างมากนะครับอันนี้ก็ ระหว่างการถ่ายทำก็คิดอะไรได้ก็ลองปรับเลยนะครับแต่ว่าการลองปรับเนี่ยก็ดูจังหวะนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนคำถามการนึกคิดการตอบในคำถามที่อาจจะยังไม่เป็นภาพหลักมากคิดว่าแบบตัวนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆครับถูกตัดออกแน่ๆก็จะการ movement นะจัดการ movement ออกมาแล้วก็ compose ให้ทันท่วงทีนั่นเองนั่นก็คือเรื่องของ Setup Production การถ่ายทำที่มีสัมภาษณ์แบบ1คนนะครับปกติเนี่ยก็ใช้ไฟประมาณนี้นะ จะถ่ายกล้อง2ตัวก็ไฟ 1-2 ดวง 2 ดวงเนี่ยเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่ามีดวงที่3ที่4เมื่อไหร่อาจจะเป็นเรื่องของงาน ที่หรูหรามากขึ้นมี background ไม่ได้มีอะไรให้เล่นมากนะก็จะใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นช่วยนะครับใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นอาจจะเคยสูงสุดอยู่ประมาณ4แค่นั้นเองนะครับต่อการสัมภาษณ์1คนนะครับกล้อง2ตัวมีแค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองหาจังหวะแล้วเดี๋ยวเอามาอธิบายกับงาน setup แบบงานถ่ายเป็นกลุ่มแล้วกันนะเป็นกลุ่มหรือเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะต่างแบบคนเดียวนิดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเรื่องของดาราเซเลบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์กันเท่าที่ได้นะว่ามันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sunday Night เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราติดตามครับ